เอาละครับและในตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ Singapore ครับถือเป็นสกู๊ปพิเศษนะครับที่ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของงาน Singapore Motor Show กันครับสำหรับงาน Singapore Motor Show นั้นจัดที่ Suntec Convention and Exhibition Center ครับ โดยบรรยากาศของงานเนี่ยจัดขึ้น 2 ชั้นด้วยกัน ภายในก็จะมีรถแล้วก็ไฮไลท์ของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าสนใจหลาย ๆ ส่วน มีรถหลายรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเรา แต่ว่าจะได้ชมภายในงานนี้กันก่อนครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและก็บรรยากาศของงาน Motor Show ในครั้งนี้กันครับ ในงาน Singapore Motor Show 2017 ในครั้งนี้ ซึ่งทีมงานก็ได้รับเชิญครับ จาก Subaru Motor Image ประเทศไทย ในการเดินทางมาร่วมงาน แล้วก็ข้างหลังผมนี้ครับกำลังถึงช่วงเวลาสำคัญของไฮไลท์ที่จะมีการเปิดตัว All New Subaru Impreza กันครับ ไปดูบรรยากาศของงานในครั้งนี้กันนะ เอาละครับผ่านไปสดๆนะครับกับบรรยากาศของการเปิดตัวเมื่อสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูรายละเอียดของเจ้า Subaru Impreza นะครับซึ่งก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามีหลายๆจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การพัฒนาเริ่มต้นตั้งแต่ชุดโครงล่างของตัวรถ หรือว่าแพลตฟอร์มเลยนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ย Subaru Impreza ใหม่เนี่ยเป็น global platform ที่มีการพัฒนาในหลาย ๆ จุด ให้มีความน่าสนใจ โดยมีคอนเซปต์หลักก็คือเรื่องของ safety เรื่องของ Driving Performance ทำให้ตัวรถเนี่ยมีการขับขี่ที่นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังไม่ทิ้งสมรรถนะในสไตล์ของ Subaru ครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ หลาย ๆ จุดในส่วนที่เป็น trim ของข้อมูลตัวรถเนี่ยมีการแบ่งแยกชุดจอที่เป็นดิจิตอลเนี่ยทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยหน้าปัดในส่วนของเรือนไมล์เองจะแยกเป็นเข็มแบบอนาล็อก แล้วก็ดิจิตอลที่ผสมข้อมูลแบบที่เราสามารถที่จะเลือกข้อมูลในการแสดงผลได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือในตำแหน่งของคอนโซลกลางแยกเป็นหน้าจอแบบ touch screen infotainment ที่มีระบบ Subaru Skylink นะครับ รวมถึง Apple CarPlay แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ พื้นที่เดิมที่เป็นการแสดงผลของเกจวัด boost แบบอนาล็อก หรือว่าวัดแรงดันน้ำมันเครื่องถูกเปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเช่นกันครับ โดยสามารถปรับแยกแสดงผลได้ครับ ว่าจะให้แสดงผลเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง และรวมถึงความเร็ว หรือแม้แต่ฟังก์ชันการทำงานของระบบอัตราสิ้นเปลืองที่แสดงผลแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับ มิชลิน Pilot Sport 4 นับเป็นยางรุ่นล่าสุดของมิชลินที่มีการรวบรวมเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ใส่เข้าไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเข็มขัดรัดหน้ายางใหม่แบบไฮบริดที่ทำให้โครงยางมีการคงตัวและก็หน้าสัมผัสแนบกับพื้นที่ดีมากขึ้น มีการพัฒนาเนื้อยางสูตรพิเศษ ให้มีคุณสมบัติในการยึดเกาะ รวมทั้งทำงานผสมผสานกับร่องยางที่มีการไล่น้ำทั้งในแนวตรง และออกในทางขวางทางด้านแก้มยาง ซึ่งร่องรีดน้ำเทคโนโลยีใหม่นี้ยังช่วยลดอาการเหินน้ำและช่วยเสริมสมรรถนะการยึดเกาะถนนในเส้นทางที่มีความเปียกลื่นอีกด้วย นอกจากนั้นตัวยางเองยังถูกพัฒนาให้มีการยืดอายุการใช้งานของตัวยางอีกด้วย เมื่อรวมทั้ง 3 องค์ประกอบนี้แล้วก็ทำให้ Michelin Pilot Sport 4 พร้อมรับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การขับขี่ในเส้นทางหรือว่า track day แล้วก็พร้อมรับในทุกสถานการณ์ของสภาพพื้นผิวถนนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มาดูความรู้สึกของผู้ใช้งาน Michelin Pilot Sport 4 แบบใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ
มันเกาะจริงๆนะฮะ
พวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่สะบัดเลยครับ
คุมรถง่าย
เวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมั่นใจไม่มีปัญหา
ระยะเบรกที่สั้นลง
ยิ่งถ้าฝนตกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยดีกว่า
สมรรถนะก็ถือว่าครบเครื่องครับ
เวลาเราเหยียบเต็มที่เนี่ยตอนที่เหยียบจาก100ไปขึ้นไป140รู้สึกว่ามันไม่มีกระชาก
พวงมาลัยที่ตอบสนองเบามือขึ้น
ตอนเข้าโค้งก็รู้สึกว่ายางตอบสนองไวดี
กับยางชุดนี้เนี่ย มันเกาะจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะ
ก็ถือว่าค่อนข้างชื่นชอบที่ว่า ทำให้รถเราสมรรถนะในการเบรกเนี่ยดีเยี่ยมขึ้น
ทั้งแห้งทั้งเปียก ในเมืองต่างจังหวัดนะฮะดีครับ
รถไม่ลื่นไถล
ประทับใจนะครับเวลาเรา ลุยน้ำลุยอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่จะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจนะครับ
ยางมันเงียบแล้วมันก็นิ่งกว่ายางเดิมชุดถือว่า ไม่ทำให้ผมผิดหวัง
ความนุ่มเงียบนะครับอันนี้ชัดเจนมาก
นุ่มนวลกว่ายางตัวเดิมถ้าพูดง่ายเหมือนเราปรับโช้คให้นิ่มลงสัก 2-3 คลิก
ส่วนของดอกยาง มิชลินเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี
มิชลินตัวนี้เนี่ยในแง่ใช้งานประจำวันเนี่ยผมว่าตัวนี้ใช้ได้เลย
ดูสังเกตที่ขอบยางเนี่ยครับโลโก้มิชลินพวกนี้เนี่ยถ้าเราเอามือลูบดูแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกำมะหยี่แต่จริงๆแล้วมันเป็นกรรมวิธีของทางโรงงานที่เขาผลิตขึ้นมา
ยังไงก็ตามแต่โลโก้มันจะเด่นครับ
ซึ่งเวลาที่รถผมจอดเนี่ยตัวโลโก้แล้วก็แก้มยางเนี่ยจะเด่นชัดมากนะครับซึ่งรถมันดูดีขึ้น
ยังไม่เคยเห็น ผู้ใดทำมาก่อน
ลองดูครับความหนึบนุ่มนะครับขับขี่สบายขึ้น turn เลี้ยวคมมันเบรกดีจริงๆ
นี่แหละมิชลิน
สนับสนุนโดยรถยนต์ MG AC Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า 100 ประเทศ ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Ford Year and Sale ขับซ่า34ขับซ่า34ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ใหม่ Michelin Pilot Sport 4 สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
นอกจากนั้นในพื้นที่ของบูธมิตซูบิชินะครับก็ยังมีเจ้า ASX นะครับที่ถือว่าเป็นรถรูปทรงสไตล์ SUV ครับด้วยเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีที่มีแรงม้าอยู่ 150 แรงม้านะครับกับรูปแบบสไตล์ SUV ใน C segment 5 ที่นั่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่คงใกล้จะเปิดเป็น production จริง ๆ แล้วนะฮะ แล้วก็อีกข้างของผมครับก็คือ Mitsubishi Outlander ใหม่ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนโฉมสไตล์ ซึ่งหลายคนมองแล้วบอกว่าแหมคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ คล้ายๆกับเจ้า Pajero Sport ที่มีการเปิดตัวไปแล้วในบ้านเรา ถือว่าเป็นการนำดีไซน์มาใช้ร่วมกัน มีการใส่เทคโนโลยีเพิ่มเข้าไปใน Outlander คันนี้ เครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีครับ แล้วก็มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 167 แรงม้า พร้อมกับเบาะที่นั่งที่สามารถปรับได้เป็นแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง หรือว่าชุดที่ 3 ที่ปรับเพิ่มขึ้นมานั่งได้เป็น 7 ที่นั่งเลยครับสำหรับ Outlander คันนี้ สำหรับในพื้นที่ของบูธ Mazda นะครับมองเผินๆบอกว่า โอ้โห หน้าตาดูคล้ายกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้ามาย่อยดูในรายละเอียดแล้วมีหลายรุ่นน่าสนใจครับ อย่างกลุ่มของตัว Mazda 3 คันที่เห็นเด่นๆ มากๆเลยในบูธก็คือตัว Mazda 6 ครับ ซึ่งมาพร้อมกับ Mazda 6 ที่เป็น body สไตล์ wagon ด้วย นอกจากนั้นข้างหลังผมครับ ฝั่งนี้ CX-9 หลายคนก็ถามถึงบอกว่า CX-9 จะมาไหมคราวนี้ได้เจอคันจริงแล้ว ดูแล้วดีไซน์เหมือนกับ Mazda ตัว CX-5 ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ แต่ว่ามีขนาดมิติตัวรถถูกขยายเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็พร้อมเบาะที่นั่งภายในแบบ 3 ตอนด้วยกัน เพราะนั้นก็ถือว่ารูปลักษณ์และก็สไตล์เสียดายอย่างเดียวครับ ที่สเปคยังไม่ถูกกำหนดออกมาว่าเจ้า CX-9 ใหม่คันนี้จะมีรายละเอียดของอุปกรณ์ออปชันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังติดว่า not for sale อยู่ฮะ แต่คันที่ขายแล้ว แล้วก็น่าสนใจมีการเปิดตัวครั้งแรกในฝั่งของตลาดอเมริกา ก็มาถึงที่ Singapore นี้แล้วเช่นกันกับ Mazda MX-5 ในรูปแบบของ RF ครับ หรือว่า body การเปิดหลังคาที่เป็นแบบสไตล์ Targa เปิดเฉพาะท่อนกลางแล้วก็เป็นโครงหลังคาแข็งปิดลงมา เรียกว่าได้อีกสไตล์หนึ่งแล้วก็คนบอกว่า แหมรีบซื้อตอนที่เป็น soft top ไปนิดนึงนะฮะ พอมาเป็นแบบ Targa แล้วมันแบบ สุดจริงๆฮะ สำหรับในพื้นที่ของบูธโตโยต้าครับ คันหนึ่งที่มีคนเข้าสนใจตลอดเวลา คล้ายๆกับบ้านเราที่รออยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้า Toyota CHR คันนี้ครับสำหรับ CHR เองถือว่าเป็นคันหนึ่งที่เคยเป็น concept car ที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงปารีส Motor Show ปี 2014 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในหลาย ๆ ตลาดทั่วโลกก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับที่นี่ก็ยังไม่มีการเคาะสเปคเหมือนกันครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ในตลาดโลกมีตั้งแต่ขนาดเบนซิน 2,000 ซีซี เครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีที่เป็นไฮบริดและรวมถึงเครื่องยนต์ในขนาด 1,200 ซีซีที่มาพร้อม turbocharge ด้วย ซึ่งในคันนี้มองแล้วก็ส่องสเปค แอบดูคร่าวๆ เป็นเครื่องขนาด 1,200 ซีซี supercharge ครับ เพราะนั้นก็ต้องรอดูครับว่าสำหรับสเปคในบ้านเราจะเป็นแบบไหน แล้วก็รายละเอียดออปชันจะเป็นยังไงฮะ สำหรับภายในห้องโดยสารก็เป็นสไตล์ของ Compact SUV นะครับ เพราะว่า body เนี่ยเป็นมุมลาดแล้วก็หลังคาเนี่ยปาดลงมาค่อนข้างต่ำครับ มุมเบาะนั่งก็ อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้รู้สึกว่า ขนาดพื้นที่ภายในก็สไตล์ Compact จริงๆฮะแต่ว่าดีไซน์ครับก็หลายๆส่วนดูสวยดีครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นแบบทัชสกรีนมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน ควบคุมที่พวงมาลัยแล้วก็หน้าจอครับ ในฝั่งของบูธเกียร์ครับก็มีการเปิดตัว All New Niro นะครับซึ่งถือเป็นรถในกลุ่มของ Eco Hybrid เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,600 ซีซีครับที่มาพร้อมกับเกียร์แบบ 6 speed Dual Clutch การทำงานของระบบไฮบริด ควบคู่กันในรถรูปแบบที่เป็น 5 ที่นั่งนะครับแล้วก็มีขนาดมิติตัวรถผสมผสานสไตล์แบบกึ่งๆที่จะเป็น crossover แต่ว่าเป็นรูปทรงของรถแบบ 5 ประตูครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งในบูธของนิสสันนะครับก็จะเห็นว่าเจ้านิสสันโนตครับหน้าตาภายนอกดูเหมือนนิสสันโนตธรรมดาแต่ว่าติดไว้ว่า not for sale นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่มีป้ายติดว่า e-power ครับ e-power ของค่ายนิสสันจากเดิมเราจะเห็นว่านิสสันมีรถในรูปแบบของรถ EV หรือนิสสัน Leaf แต่ว่าป้ายแบชที่แปะว่า e-power ใหม่จะเป็นการรวมครับทั้งรถในรูปแบบของ EV หรือรถไฟฟ้าล้วนๆรถที่เป็นแบบไฮบริดก็คือมีการทำงานร่วมระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบครับนั่นก็คือรถที่เป็นเครื่องยนต์เพื่อปั่นไฟแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวทั้งหมดจะใช้ป้ายร่วมกันแบตเดียวกันนั่นก็คือ e-power ฮะ
วันนี้นะครับผมนะครับในนามตัวแทนของ MG Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านสู่ MGD MG Driving Experience Center ที่แห่งนี้นะครับผมก็
วันนี้นะครับทุกท่านก็อยากจะให้มา ร่วมสนุกกันนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์การขับรถกันตรงนี้ด้วย
สำหรับกิจกรรม MG Driving Experience ในครั้งนี้นะครับที่ได้เข้าร่วมก็คือรู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ทำให้เราได้รู้ ถึงทักษะในการขับขี่ที่อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมท้องถนนด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมชื่นชอบการที่ได้ออกมาทดลองขับ MG5 นะครับแล้วก็ได้ทดสอบสมรรถนะต่างๆของรถครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็รู้สึกสนุกครับได้ขับรถ MG หลากหลายรุ่นก็รู้สึกว่าช่วงล่างเขา เซตมาเพื่อการขับขี่ตอบสนองแบบ ไอ้มั่นคงเฉียบคมอะครับผม
ได้ทดลอง MG5 ก็ถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะดีนะครับ อัตราเร่งดี ช่วงล่างก็ให้การให้ตัวให้ดีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยล่ะครับ
ไม่เคยขับ MG มาก่อน แต่พอได้ขับวันนี้ทั้ง MG GS MG5 แล้วก็ MG3 เนี่ยประทับใจมากในเรื่องของ ระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็ตัวรถที่ราคาไม่แพง
สิ่งที่ชอบในตัว MG5 นะครับ ผมว่าที่น่าจะโดดเด่นก็คือเรื่องของช่วงล่างนะฮะตามมาด้วยระบบ ช่วยเหลือต่างๆ อย่างเช่นระบบEBD ABS CBC อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็ทำงานประสานกันเป็นอย่างดี
ถ้าเป็น MG5 นี่ก็คงจะชอบเรื่องสมรรถนะนี่นะครับ ความแรงของเครื่องแล้วก็ ช่วงล่างเบรกต่างๆ นี้โอเคครับ มันมากครับ
ที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง headlightmag.com นะครับ แล้วก็ทาง MG นะครับ ได้มีโอกาสรับประสบการณ์เกี่ยวกับการขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้รับรู้สมรรถนะของรถ MG5 ครับ
ถ้ามีกิจกรรมลักษณะนี้อีกก็อยากจะมาร่วมอีกครับ รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ได้รับทราบมุมมองและได้รับทราบข้อมูลใหม่ๆ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ขับซ่า34ขับซ่า34ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เอาละครับหลังจากที่เราได้เข้าร่วมกันเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปสำหรับ All New Impreza 2017 นะครับเราก็เดินทางกันมาต่อในสนามทดสอบเลยครับ ไม่ใช่สนามทดสอบแบบทดลองขับแบบธรรมดานะครับแต่ว่ามีการเซตรูปแบบของ station แยกเป็นทั้งหมด 3 station ด้วยกันโดยสถานีที่1เนี่ยเป็นสถานีทดสอบแบบ Handling Test ครับจำลองรูปแบบเหมือนกับเราขับรถไปแล้วเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องหักหลบหลีกนะครับควบคุมขณะเดียวกันก็จำลองให้เราได้ขับขี่ใช้ความเร็วในการเข้าโค้งแล้วก็เปลี่ยนเลนกระทันหันเพราะนั้นเนี่ยจะได้เห็นการทรงตัวของตัวรถได้เห็นสมรรถนะการควบคุมของระบบช่วยการทรงตัวและก็ยังเห็นการปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาใหม่ที่อยู่ใน All New Subaru Impreza ในเรื่องของการลดการโยนตัวในเรื่องของการบังคับควบคุมครับส่วนสถานีที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ Comfort Riding การขับขี่การซับแรงสั่นสะท้านสะเทือนโดยรูปแบบจะออกตัว กดคันเร่งสุดเลยครับจากนั้นหักเลี้ยวเข้าสลาลอม แล้วเลี้ยวโค้งพร้อมกับกดเบรกแบบกระทันหันตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเรื่องของการบิดโยนตัวของตัวถังการบังคับควบคุมการคืนพวงมาลัยพร้อมกับการเบรกแบบนี้เนี่ยจะได้เห็นว่าการปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างให้ body มีการบิดตัวที่ลดลงการออกแบบให้ช่วงล่างการตอบสนองของชุดโช้คอัพทำงานได้เร็วมากขึ้นเนี่ยมีผลต่อการควบคุมเป็นยังไงแล้วก็ยังได้ผ่านตัวลอนพื้นนะครับเขาบอกว่าเป็นบล็อกยางปั๊มวิ่งเพื่อที่จะได้เห็นว่า ช่วงล่างที่ผ่านถนนที่เป็นลอนสะเทือนแบบนี้เนี่ยการซับแรงสะท้านที่จะผ่านขึ้นมาภายในห้องโดยสารเนี่ยแตกต่างกันยังไงซึ่งก็จะมีรถคู่แข่งมาให้ทดลองเปรียบเทียบด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีสถานีเล็กๆของการจำลองรูปแบบขับขี่พร้อมกับจับเวลาให้เราได้ควบคุมแล้วก็ทดลองนะครับดูสมรรถนะการตอบสนองของเกียร์ Lineartronic CVT ใหม่ที่มีการปรับเซตจูนออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดลงนะฮะแต่มีการตอบสนองที่ดีมากขึ้น
ครับผมสำหรับไฮไลท์ของเราในปีนี้นะครับเรามีการเปิดตัว Subaru Global Platform นะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับเพื่อใช้ในรถรุ่นต่างๆ ในอนาคตของ Subaru ต่อไป และที่เป็นไฮไลท์ในการเปิดตัวที่เป็นรถที่เป็น Production Car เนี่ยเราก็มีการเปิดตัว The All New นะครับ Impreza นะครับซึ่งถูกพัฒนาขึ้นใหม่หมดเลยนะครับบนพื้นฐานของ Global Platform ด้วยนะครับผมกิจกรรมนะครับเราแบ่งเป็น2 section นะครับเริ่มจากกิจกรรม Russ Swift Stunt Show นะครับเรานำนักขับ Stunt Show ระดับโลกอย่างคุณ Russ Swift นะฮะซึ่งมี World Record เนี่ยมาทดลองขับตัวของ The All New Impreza นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมเป็น Track Test Drive สำหรับ media นะครับในปีนี้เองเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่อยู่ปลายปีนะครับก็จะเป็นโมเดลใหม่เลย ซึ่งถูกพัฒนาบน Global Platform นะครับเราจะเปิดตัวกันช่วง ประมาณเดือนพฤศจิกายนในปีนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามว่าจะเป็นโมเดลรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณครับ
ขับซ่า34